ภาษาไอทีวันละคำ สนับสนุนโดยเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสถานในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยการศึกษาทางไกลอินเทอร์เน็ตศรีศักดิ์ จามรมานสถานเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นำเสนอโดย ศาสตราจารย์ ดร.ศรีศักดิ์ จามรมาน ศาสตราจารย์ระดับ 11 บุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชีย บิดาอินเทอร์เน็ตไทย บิดาอีเลิร์นนิงไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอเป็นวลีนะครับ Business Software Alliance ย่อก็เป็น BSA นะครับ ภาษาไทยก็เป็นกลุ่มพันธมิตรธุรกิจซอฟต์แวร์นะครับ ตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2531 เป็นสมาคมเพื่อการค้าที่ไม่หวังผลกำไร และเป็นการรวมกลุ่มของผู้ผลิตซอฟต์แวร์รายใหญ่จำนวนมากจากทั่วโลกนะครับ สำนักงานใหญ่เขาตั้งอยู่ที่ รัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ดำเนินการในประเทศต่างๆกว่า 80 ประเทศ มีสำนักงานเช่นที่บรัสเซลส์ มิวนิก ปักกิ่ง เดลี จาการ์ตา กัวลาลัมเปอร์ ไทเป โตเกียว สิงคโปร์ ซาเปาโล แล้วก็กรุงเทพนะครับ จุดมุ่งหมายหลักของ BSA ก็คือพยายามที่จะยุติการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ของสมาชิกที่เข้าร่วมอยู่ใน BSA นะครับ เขาก็บอกว่าเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่จะคอยต่อสู้กับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ แล้วก็คอยให้ความรู้แก่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ แล้วก็รักษาความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ เขาสนับสนุนนโยบายสาธารณะสำหรับการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การค้าระหว่างประเทศ การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา การส่งออก แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ตัวอย่างสมาชิกนะครับ ก็มี Adobe System Apple AVG CNC Corel Dell Intel McAfee Microsoft Siemens แล้วก็ Symantec เป็นต้นครับ การเข้าร่วมเป็นสมาชิกเนี่ยนะครับ เขาบอกผลประโยชน์ก็มีเช่น โอกาสในการร่วมการรณรงค์หรือแคมเปญด้านการศึกษาและการตลาดสำหรับผู้บริโภค การผลักดันการส่งเสริมนโยบาย การบังคับใช้การต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์เป็นต้นนะครับ ประเภทสมาชิกเขาก็มีสมาชิกทั่วโลก สมาชิกสภานโยบาย สมาชิกการต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์ สมาชิกการต่อต้านการโจรกรรมทางอินเทอร์เน็ต สมาชิกภูมิภาคเอเชีย สมาชิกสมทบ สมาชิกประเทศในภูมิภาคยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ สมาชิกทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็ช่วยสมาชิกสามารถเข้าร่วม BSA อย่างเต็มที่ อาทิบังคับใช้กฎหมายนโยบาย แล้วก็ยังได้รับเข้าร่วมเป็น กรรมการอำนวยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมบังคับใช้กฎหมายทั่วโลกในด้านการตลาดนโยบายสาธารณะบริหารจัดการสาธารณะนะครับ แล้วก็สมาชิกประเภทสภานโยบายเนี่ยนะครับ ของ Policy Council นะครับก็เป็นตัวแทนในสภานโยบายเข้าร่วมในการประชุมประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BSA นะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมนโยบายของ BSA มีส่วนร่วมนโยบายในประเด็นต่างๆอาทิการปฏิรูปสิทธิบัตร ภาษีการวิจัยและพัฒนาโทรศัพท์ดิจิทัลนะครับสมาชิกต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับก็เข้าถึงโปรแกรมบังคับใช้กฎหมายระดับภูมิภาคนะครับ และการตลาดที่เป็นการปฏิบัติตามข้อกำหนดของ BSA สมาชิกต่อต้านการโจรกรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ก็ เป็นสมาชิกสำหรับบริษัทที่เคย ถูกนำสินค้าของตนไปเผยแพร่ในทางอินเทอร์เน็ตนะครับสมาชิกภูมิภาคเอเชียนะครับก็เป็นสมาชิกที่เป็นบริษัทที่ต้องการเข้าร่วมเฉพาะโปรแกรมบังคับใช้กฎหมาย ในภูมิภาคเอเชียนะครับสมาชิกสมทบเนี่ยครับก็เป็นบริษัทที่ต้องการร่วมมือกับเพื่อนร่วมอุตสาหกรรม เพื่อการ ขยายอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับสมาชิกในยุโรปเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นเฉพาะประเทศในยุโรปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็ได้ทราบความหมายของวลีที่ว่า Business Software Alliance หรือ BSA นะครับหรือกลุ่มพันธมิตรธุรกิจซอฟต์แวร์กันแล้วนะครับพบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ